นะครับ อันนี้ก็ สิ่งของนะครับ ที่ อ่าเป็นงานแข่งนะครับ อันนี้ก็ปล่อยตัวไปแล้วนะครับปล่อยตัวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนเย็นๆนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆนี้นะครับอันนี้ก็เป็นที่นั่งสำหรับท่านที่มาแข่งขันนะครับในครั้งนี้ นะครับผมก็เป็นงานที่ผมจัดขึ้นมาเอง ครับอันนี้ก็เป็นถ้วยรางวัลนะครับอันนี้ก็รางวัลที่หนึ่งนะครับชนะเลิศสายต่อดินนะครับมีทั้งที่หนึ่งที่สองที่สาม นะครับมีสามรายการอ่าสามรางวัล นะครับผม ก็ ที่หนึ่งนะครับก็มีติดหางบัตรนิดนึงนะครับที่สองเหมือนกันนะครับ นะก็ถือว่ามาร่วมสนุกนะครับด้วยกันนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ อ่ามาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นชานนะครับชานของช่าง อ่าช่างนันนะครับนะซึ่ง อ่า สนับสนุนนะครับหนึ่งใบนะครับสวยงามมากนะครับใบนี้นะครับถ้าท่านสนใจสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นของอาจารย์นันนะครับหนึ่งใบ นะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นอาจารย์สงฆ์นะครับนะเป็นคุณหนึ่งหัวนะครับคุณหนึ่งหัวเพื่อที่จะ มอบรางวัลนะครับในหางบัตรในวันนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นชานอีกหนึ่งใบนะครับซึ่งของผมเองนะครับที่ สั่งซื้อมาเพื่อที่จะงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อที่ให้งานนี้เขาได้จับได้เล่นนะครับได้สนุกสนานด้วยกันนะครับผมอันนี้หนึ่งใบ นะครับ อ่าต่อมานะครับอันนี้อาจารย์เอิร์ธนะครับผมจากร้อยเอ็ดนะครับอาจารย์เอิร์ธจากร้อยเอ็ดนะครับคุณหนึ่งหัวนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับจากร้อยเอ็ดนะครับมาสุรินทร์เอ้ยมาศีขรภูมินะครับก็ไกลพอสมควร นะครับผมก็ใจไม่รักก็มาไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับตัวนี้นะครับเป็นพเนียดนะครับอาจารย์ประเสริฐ นะครับเป็นพเนียดอาจารย์ประเสริฐนะครับผมหนึ่งใบ นะครับเป็นเสือนะครับก็ไว้สำหรับจับหางบัตรเหมือนกันนะครับในงานนี้ นะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับอันนี้เป็นเสื้อ ครับอันนี้เป็นเสื้อผมนะครับมันมีอยู่สองบล็อกนะครับนะครับ มีอยู่สองบล็อกนะครับเสื้อมีอยู่สองบล็อก นี่นะครับกล้องไม่โฟกัสเมื่อกี้นะครับผมเย็นๆนะครับ บ่าวเจโน่เขาใหญ่นะครับเสื้อตัวนี้ เป็นแขนยาวนะครับ นะเนื้อผ้าใส่สบายนะครับ โล่งๆดี ครับอันนี้เป็นของผมเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เป็นบล็อกตัวที่ผมใส่ตัวนี้เลย นะครับตัวเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับผม อ่านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นของอาจารย์อ้วนนะครับอาจารย์อ้วนทุ่งกุลานะครับร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับก็ ฝากเปลนะครับลายพรางมาให้หนึ่งตัวเออหนึ่ง ตัวนะครับเปลนะครับเป็นเปลนะครับ อ่าต่อมานะครับอันนี้ของเสียหยูนะครับช้างข้าวนะครับ ช้างข้าวนะครับตัวนี้ ช้างข้าวเสียหยูนะครับเป็นเจ้าของช้างข้าวร้อยล้านเลยนะครับก็รับซื้อข้าว อ่า ทุก พื้นที่นะครับใครที่จะไปขายนะครับอยู่แถวบ้านนี้ก็มีแต่ขายกับเสียนะครับเสียอยู่นี่เองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวนะครับเขาบริจาคไปนู่นนะครับผม มาดูนะครับ ว่ามีของใครบ้างนะครับก็คือพวกลูกนกนะครับที่เอามาสนับสนุนนะครับให้กับแต่ละคนแต่ละท่านจับหางบัตรนะครับผมโอเคมาดูอันนี้เป็นของผมนะครับ เป็นบอเจนะครับเป็นลูกนกมาเลยหนึ่งตัวนะครับ ห่วงเขียวนะครับรหัสเป็นหนึ่งศูนย์นะครับเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้เป็นตัวเมีย นะครับเป็นของผมนะครับเป็นลูก รถด่วน <coughs> นะครับลูกรถด่วนนะครับลูกรถด่วนหรือองค์ น่าจะ รถด่วนนะครับอันนี้ของผมอีกนะครับเป็นบ่าวเจนะครับเป็นมือปืนหนึ่งคู่นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำงานนะครับผม ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็น ของผม นะครับที่สนับสนุนนะครับให้ทีมงานนะครับให้ ทุกๆท่านได้จับหางบัตรนะครับเป็นลูกมาเล่หนึ่งตัวนะครับห่วงทองนะครับอันนี้รหัสหนึ่งศูนย์เหมือนกันนะครับอันนี้ห่วงเขียวนะครับรหัสไม่เหมือนกันอันนี้ก็รหัสไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้นคร นะครับพี่ชายนะครับของเสียบอมนะครับลูกลิงลม นะครับลูกลิงลมครับอันนี้ก็ของผมอีกหนึ่งหนึ่งคู่นะครับผมหนึ่งคู่ นะครับมือปืนนะครับผมต่อมานะครับอันนี้พี่สามารถนะครับลูกวังน้อยนะครับเพศเมียนะครับซุปเปอร์เคสิบสี่นะครับหนึ่งตัว
คนเท่าเลย
นะครับตัวเมียนะครับตัวเมีย ตัวเมียนะครับซุปเปอร์เคสิบสี่ ครับต่อมาอาจารย์สิทธิ์นะครับคนรักนกบุรีรัมย์นะครับตัวเมียพร้อมผสมเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้สวยเหมือนกันนะครับผมเห็นแล้วนะครับนะตัวนี้อาจารย์นางนะครับลูกนกอ่าสายอ่างนะครับหนึ่งตัวนะครับนี้หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อาจารย์นางนะครับผมลูกนกหนึ่งตัวนะครับสายอ่างนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับของที่เราจะต้องจับหางบัตรนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับมากมายหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับติดตามนะครับ สำหรับบ่ายสามนี้นะครับผมเพื่อที่จะมาดูว่าใครจะได้เฉลยเยอะที่สุดนะครับตอนนี้คือปล่อยไปแล้วปล่อยไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม อ่านะครับประมาณนี้นะครับผม นี่ นะครับอันนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่อันนี้เป็นป้ายนะครับ เป็นป้าย นะครับ ส่วนข้างหลังนู้นทีมงานนะครับมานอนรอตั้งแต่ตีสี่นะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอให้ท่าน ทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับผมสำหรับ ตอนนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับคนที่ติดตามนะครับคนที่สนับสนุนนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ในวงการนกเขาครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันครับ